โตชิบา ทวิตแกลเลอรี่ โตชิบา ทวิตแกลเลอรี่ มาแล้วจ้า เตรียมพบกับคาราวานตู้เย็นรุ่นใหม่ทวิตไลน์ตู้เย็นมีลายดีไซน์หรูราคาโดนใจ กับรุ่น My Passion ใส่แรงบันดาลใจในแบบที่เป็นคุณ และตู้เย็นทวิตสองประตู ออกแบบมือจับใหม่สวยงาม กลมกลืนมาสองขนาดพร้อมสีสันสวยงามให้เลือก ยัง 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 ยังไม่พอ นอกจากนี้โตชิบายังจัดชุดสังฆทาน ทั้งหม้อหุงข้าว พัดลม และกระติกน้ำร้อน เพื่อให้ท่านอิ่มบุญ สุขใจได้ในทุกเทศกาลด่วนเลย ซื้อสินค้าราคาพิเศษอาทิหม้อหุงข้าว หนึ่งจุดแปด ลิตร ปกติ แปดร้อยยี่สิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หม้อหุงข้าวขนาด หนึ่ง ลิตร ปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และในวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมพบกับกิจกรรมพิเศษบนเวที พร้อมร่วมเล่นเกมรับของรางวัลมากมาย ส่วนในวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมนี้ชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนิวจิ๋ว
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รัก
ตั้งแต่ สามโมงเย็นเป็นต้นไปอย่าลืม มาพบกันที่ทวียนต์มาร์เก็ตติ้งโทร ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์
Net Report.
โดย นวัตกรรมสีเขียวเพื่อโลกสีขาว
โตชิบานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
This is the news from Thai News Agency and Awana.